ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Jurassic World นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาฟักไข่ของไอ้เจ้า ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ชื่อ อะไรอะทุกคนมาลานเหรอครับ ผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับทุกคน เอ้ย มันมีไอ้เจ้าตัวอยากหนี เอ้ย อะไรอ่ะ ผมกดโดนอะไรอะครับทุกคน อ๋อ โอเค เจ้า ซึ่งผมก็ได้คาโบชูคัตมาแล้วนะครับ เกมนี้ผมก็เล่นมานานแล้วแหละนะทุกคน แล้วก็ทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับ ไอ้เส้นขาวนี้เนี่ย เวลามันถึงขีด มันถึงอันเหลืองๆเนี่ย ให้เราอันนี้นะครับ กดนะครับ แค่นี้แหละ จบ จบนะครับ อ้าว ส่วนอันนี้ก็ให้เรากดครับ เวลาวงมันลงเสร็จนะครับ ก็เราก็กดเลย เราก็จะได้ ดี เอ็น เอ สีแดงมาด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมี ดี เอ็น เอ สีแดงอยู่ แปดสิบสอง อันแล้วนะครับ นี่เลยไดโนเสาร์ของผมให้ชมแต่ละตัวเลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เจ้าของเขานี้ก็เลเวลตันแล้วนะครับ รอเจ้าสเตโกอยู่นะครับ นี่นะครับเจ้าตัวนี้แล้วมีตัวไหนอีกแล้วเนี่ย มันจะหนีผม <coughs> นกนะครับผมมีอยู่เจ็ดชนิดนะครับ เจ้าแรปเตอร์เอ้ย จริงๆเนี่ยแรปเตอร์เนี่ยผมยังไม่มี ผมยังไม่มีนะครับ อันนี้ก็คือไปเล่นมาแล้วก็ได้มาเฉยๆนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ทำพลาดไปครั้งนึง นี่นะครับเรารอให้วงสีแดง เอ้ย ไม่ใช่สิทุกคนขออภัยนะ ร้อยวงสีเหลืองเนี่ยมันเข้าไปข้างในก่อนครับ หรือว่าเราจะร้อยมันเข้าไปข้างในแล้วก็เด้งออกมาก่อนก็ได้ครับ แต่อย่าทำช้าเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าไม่นั้นเนี่ย เราจะอาจจะทำผิดพลาดก็ได้ครับ โอเค เรามาฟักกันเลยดีกว่า เพราะว่าผมก็ได้ เอ่อ ทำการนี่อะไรแล้วนะครับ นี่เลย เราจะมาทำให้เป็นเลเวลสามสิบในวันนี้นะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่า เนื้อของผมเนี่ยจะเพียงพอไหมนะครับ โอเค สามสิบอัน นี่ไงทีเดียวได้ เราต้องมีเสี่ยงบ้างนะทุกคน ถ้า เราไม่เสี่ยงเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับ หนึ่งร้อยอัน โอเค ไม่ใช้แล้วกัน มันมีตัวอย่างนี้แล้ว เป็นเจ้าดิโล เจ้าดิโล ผมเลี้ยงพวกมันมาดีขนาดนี้ พวกมันยังมีหน้าที่จะหนีผมอีกนะทุกคน มันก็ ไม่ใช่นะทุกคน จะหนีผมอย่างเดียวเลย อุ๊ย อืม มัวแต่พูด อืม ค่อยๆกดนะครับ เมื่อกี้ รีบร้อนเกินไปนะครับ อือหือ เล่นอีกตัวเสร็จอีกตัวก็ อีกตัวก็อยากออกจากกรง อืม ไอ้เจ้าตัวนี้เป็นตัวที่แรงที่สุดในบรรดาเหล่านกๆของผม ดังนั้น ผมจะไม่ให้มันหนีออกไปได้ ดู ทุกคนสังเกตฟันของเจ้าตัวนี้นะ มันจะรู้สึกแหลมมากนะ แล้วก็ ออกมาข้างนอกปากด้วยนะ ดูน่ากลัวนะครับทุกคน จบยัง ยัง โอเค จบ โอ้โห แป๊บเดียวมี ดี เอ็น เอ สีแดง เกือบจะสองร้อยอันแล้วนะครับ อืม เราลองมา เดาๆกันก่อน เฮ้ย โอ้โห เข้าไปไม่ได้ อืม ใช้เลยไหมทุกคน โอเค ผมขออนุญาตใช้ แบงค์เขียวเลยแล้วกัน จริงๆผมก็ไม่ได้มีมากนะครับ แบงค์เขียวเนี่ย ผมเพิ่งจะได้มา สี่ร้อย อันนะทุกคน <coughs> ผมได้มา สี่ร้อย อัน ผมก็เอาไปใช้หมดเลยนะ โอเค โอ้โห สีมาสวยมากมากเลยนะครับ นี่ สีก็เริ่มแจ่มขึ้นนะครับ อุ้ย เราได้มา เราได้แบงค์ เขียวมา ห้าสิบสอง อันนะฮะ มันยังไม่มีหนามขึ้นตัวตามตัวนะ โอเค เราจะป้อนเลยแล้วกัน โอ้โห หมดเนื้อ หมดเนื้อไป สี่แสนกว่ากว่าอันนะฮะ โอ้โห แค่ไอ้เจ้าตัวนี้ หมดไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอ อืม โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาตี นี่เลยแล้วกัน เพราะผมเลเวล ยี่สิบสามแล้วด้วยนะครับ อืม จะเอาเป็นเจ้าคาโปซูคัสไปแทงก่อนแล้วกัน ต่อด้วยเจ้าตัวนี้ โอเค เอาไปแค่นี้พอนะครับ ไม่ใช่ว่าผมขี้อวดนะครับ แต่ก็ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะสู้ได้ไหมนะ ถ้าแพ้มันนี่โอ้โห อายเลยนะครับ อืม มันไม่ตีมาทุกคน ผมจะชาร์จสามแล้วกัน แล้วก็กันสองนะ อืม เมื่อกี้มันชาร์จสอง <coughs> มันมีห้านะมันไม่ตีมา อือหือ สุด สุดเลยนะ แล้วมันต้องชาร์จสอง เหมือนกัน แล้วก็มันมีหกตีมาหมดไปตาย อุ้ย เกือบแล้วเรา มาดิครับ ตีไปสองทีพอ ตีไปสองอันพอ โอเค ไปนอนก่อนตัวแรกนะครับ เพราะไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย damage มาค่อนข้างแรงเหมือนกันนะฮะ มาดิครับ มาดิครับ มันกลัวครับ ขู่มันไว้ก่อนนะฮะ ชาร์จสี่แล้วกันสี่เลยนะครับ มันมีห้า มันมีห้านะครับ เรามา มันมีห้า มันไม่ตีมาด้วย มันไม่ตีมานะครับ เราก็ ชาร์จไปเหมือนเดิมเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องเร่งรีบนะครับ เพราะว่าถ้าเราเร่งรีบเนี่ย บางทีมันอาจจะกันไว้เยอะนะครับ แล้วก็ เราอาจจะ โดนมันสวนกลับมาก็ได้นะ โอเค มันตีมาหมด นี่ไง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เจ้า พระลายของเราก็ได้ออกโรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับ ตี ของตัว ตีมาตี เจ้าตัวนี้มาก็บอกๆเลยนะครับ มันตีมาที ไม่เป็นไรไม่เจ็บนะครับ ไม่เจ็บ โอเคครับเรา สุ่มกันหมดเลยแล้วกันว่า damage มันจะได้เท่าไหร่นะ คำรามไปทีหนึ่งเงียบ ไปนอนห้าพัน ห้าพันใช่ไหมทุกคน ห้าพัน ห้าพันหรือห้าหมื่นวะ <laughs> ห้าพันแหละนะทุกคนไม่ไม่มีทางที่จะใช่ห้าหมื่นหรอกครับ อ้าวเมื่อกี้ได้อะไร โอเคผมน่าจะได้เจ้าตัวนี้นี่ แล้วผมก็ได้เจ้าตัวนี้มาด้วยนะครับ อืมเป็นสัตว์น้ำนะครับซึ่ง ผมก็ได้มาจากนี่เลย ผมทำภารกิจสำเร็จนะแล้วมันก็จะให้เราสุ่ม ไดโนเสาร์นะครับ แต่ของผมเนี่ยผมจะใช้เป็นดีผมจะใช้เป็นช่องนี้นะครับ เป็น ดี เอ็น เอ นะครับ นี่ช่องนี้จริงๆผมก็ทำบ้างนะครับแต่ ก็ไม่ได้ทำเท่าไหร่นะครับ อืม วันนี้น่าจะมีตีแค่แพ็คเดียวนะครับทุกคนเพราะว่า ผมก็มีแค่แพ็คเดียวนะ เดี๋ยวฟักตัวไหนก่อนดีนะครับตัวนี้หรือว่าตัวนี้ก่อนดี ฟักตัวนี้ก่อนไหมไม่เอาดีกว่า ตัวนี้ก่อนไหม อืม ผมอนุญาตฟักทั้งสองตัวเลยแล้วกัน โอเคฟักสองตัวไปเลย นี่โอ้โหไอ้เจ้าตัวนี้สิบสองชั่วโมงส่วนไอ้เจ้าตัวเฮ่นะครับสามชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่า ก็นานอยู่นะครับ นี่เจ้าตัวเฮ่ของผม ก็เลเวลยี่สิบแล้วนะครับ นี่ ถ้าเลเวลสี่สิบเนี่ยมันจะมีแบบ เป็น คล้ายๆเหมือนกับไอ้พวก คล้ายๆเหมือนกับไอ้พวกสไปโนนะ นี่เรามาดูเจ้าตัวนี้ต่อดีกว่ามีเลือดอยู่ที่ ห้าร้อยนะครับ damage อยู่ที่สองหกหกนะครับ อืมมันช่างเท่เหลือเกินสีมันเริ่มแจ่มแล้วนะครับ นี่เลเวลหนึ่งก็ยังแบบ ธรรมดาธรรมดาอยู่เลยนะครับ เลเวลสองสีก็เริ่มมานะครับแต่ ผมว่าเลเวลสามกับเลเวลสี่เนี่ยสีน่าจะ เหมือนกันนะครับทุกคน ผมคิดว่านะครับ อาจจะไม่ใช่ก็เป็นไปได้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า มันไม่ได้มีอะไรทำมากมายนะครับก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ